นับถอยหลังสิบวิเลย
ฟอสไปฝั่งนี้ก่อนครับเดี๋ยวผมอยู่กลางครับ
นะ โอเค เข้าตู้ปืนเนาะ ไม่ต้องเกรงใจเย็น
เออสบายสบายชิวๆไม่ย่านติด ไม่มีอะไรเปลี่ยนมีอะไรวิ่งแค่นี้มีคำสั่งให้เขาบุกมา
เอ ที เอ็ม หนึ่ง หกหกหนึ่ง
เฮ้ยตำรวจเลย
ยกปืนขึ้นยกปืนขึ้น เห็นเป้าแล้วยิง
อยู่ไหนบ้าง
จุดเกิดหนึ่งตู้ เอ ที เอ็ม หนึ่งหกหกหนึ่ง หกหกสายสุด
ซ้ายสุดเลย เอ ที เอ็ม เนี่ย
ขวาขึ้นได้ขวาขึ้นได้
ชิดชิดบังเกอร์ชิดบังเกอร์
พิชิตบังเกอร์ไว้อย่าหันหลังมา
ชิดชิดบังเกอร์ไว้
หันหันหันหน้าไปหันหน้าไป
ชิดชิดบังเกอร์จะอ้อมชิดบังเกอร์จะอ้อมมาห้า
ตู้ไผ่ตู้ไผ่ระวังด้วย อยู่ตู้ไผ่ระวังด้วย ระวังด้วยอยู่ตู้ไผ่
ลูกเออเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนแม็ก เปลี่ยนแม็กนะ เล่งเลยนะเล่งลง
เล็งลงพื้นทำไม
บังเกอร์บังเกอร์มองยืนที่นี่ เปลี่ยนแม็กกับที่นะเนี่ยลูกเออเดี๋ยวจะ ลูก บังเกอร์นั่งคน ชิดชิดบังเกอร์ไปเลยที่ ตัวเองอยู่
หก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 กับบังเกอร์หกหกกับต้นไผ่
เกิดไปยังเกิด
เกิดยังอยู่
ถอดหน้ากาก โดนครับโดนโดนยกมือขึ้นหันหน้าออกไปข้างนอกเลยครับหันหน้าออกไปข้างนอกเลยโอเคอย่าถอดหน้ากากอย่าถอดหน้ากาก
ต้นไผ่ต้นไผ่ต้นไผ่ ต้นไผ่อยู่ โอ้โหไม่ทัน